คุณแจ็คมานั่งด้วยกันไหมคะกลัว
คือระบุเลยนะครับเนี่ย
เอ้าไม่คือเขานั่งคนเดียวไงเราก็กลัวเหงา หมอครับรักษาหน่อย
รักษากายอาจจะหายนะครับถ้ารักษาใจน่าจะไม่หายเพราะว่าใจน่าจะไม่ได้อยู่กับตัวเอง
อยู่ไหม
ทำทรงไว้ทรงไม่อยู่ทรงเหม่อแต่อยู่นะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตอุ้มไปไว้ในร่มหัวร้อน
จริงจริงจริง
บิดชัวร์
หมอกาแฟไหมครับ
กาแฟไซส์ L 2แก้วค่ะ
มึงวะ
ได้เลยครับหมอเรียกอะไรครับ
9 2 เอ้ย2
ไม่ต่างกันว่ะพี่
แต่เราสัก
ไม่เอาไปนั่งไปนั่งไปนั่งพี่ไปนั่งไปนั่งเชื่อน้อง
รอสักครู่นะคะพี่
เราจะกินเราต้องแบบนั่งพี่เชื่อน้อง แบบว่านั่งคนเดียวแล้วมันเหงาอ่ะ
หมอกระเป๋าอะไรนะครับ
อยากได้คนสวยมานั่งด้วยได้ไหมครับ
พี่โต๊ะหนูอีกแล้ว
เอาไม่ได้เหรอครับ
ได้ครับได้ครับ
อยากให้คนสวยนั่งตักอะไรเงี้ยหรือว่านั่งข้างๆโอ๊ย
ทุกทีหนูเนี่ยน่ะ หนูไม่ให้ผู้ชายมาต้อยเนี่ยแต่พี่สาวน่ารัก หนูเริ่มแบบหลงแล้วเริ่มหลงแล้ว
แล้วก็หนูน่ารักไง พี่เลยบอกหนูทุกครั้งอะที่พี่เจอหน้าหนูอะ
หนูเขิน
เอ้า ไม่ต้องเขินครับความจริงที่พี่พูดออกไปอะ หนูน่ารักในสายตาพี่เสมอครับ
โอ้โห หนูเขินหนูเขินหนูเขิน
พี่เฉยรถเรา พี่รถเราพี่
เขาเห็นไปจอดแหละ
สวัสดีครับม้า
สวัสดีครับม้า
โอ้โหตาแสบ
ม้า
ว่าไงตาแสบ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ล่าสุดเรียกม้าอีกแล้ว สุดเมื่อวานได้ไปซนไหม
ได้ครับได้
ตอนไหนครับม้า
เห็นเมื่อวานจะไปซนกันนี่ ใช่ปะวันนั้นเราไปเจอใครวะพี่เฉย
เอ้ยไม่ใช่โง่เขาขอ L2 ครับ
ได้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เราไปเจอพี่โชค
หลบหน่อยแป๊บนึงหลบแป๊บนึง
ที่ไหน
อ๋อที่ข้อหมูมันบ่นนะ
เออ
ไปฟังโจรบ่น
ม้าทำอะไรครับ
หืม
ทำอะไรครับม้า
ตามไม่ได้อยู่อ่ะ
มาซื้อกาแฟเรานั่งพัก ไปเลเบลมา
น่าจะหลุดแล้ว
ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าครับ
เหนื่อยมาหลายวันละ
เห็นหน้าก็น่าจะชื่นใจหายเหนื่อยแล้วมั้งครับเนี่ย
ฮะ เห็นหน้าอะไร
เนี่ยเห็นหน้าหนูสองคนนี้
อืม เห็นหน้าหนูสองคน ขอแต่ตั้งอ่ะสองคนเนี้ย แล้วเจ้าแสบไปไหนหมดแล้วอ่ะ
น้องครับ ชุบหมาหน่อยครับ
ไม่มีใครเอาเลยครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวกันอยู่สองคนนี่แหละครับ
ทำไมอยู่กันแค่สองคนนะ
เจอกันเว้ยพี่ โชคดีเว้ย
ก็มีพี่เลี้ยงคนหนึ่ง
พี่จุงจิมีพี่โชคจ่ายตังค์ยัง กาแฟก็หนึ่งแก้วก็ได้
รับสอง
ไปไปเดี๋ยวจ่ายให้เลยสามคนอ่ะนะไป
โอ้โหรักหมาที่สุดในโลกเลย
เอาไปอะไรดีครับ
ไซส์ L คนละแก้วครับ เอาน้องโง่มาด้วยนะน้องโง่อ่ะน้องโง่น้องยังไม่เสร็จอีกเหรอน้อง
ครับ
ไหนหนูบอกว่าจะมานั่งข้างพี่ไงคะ
ไอ้เขาเดี๋ยวหนูตั้งร้านเสร็จเดี๋ยวหนูไปนั่งข้าง
มาอยากให้ใครมานั่งข้างๆหรือเปล่า
เรียกอะไร
ให้น้องโง่เสิร์ฟกาแฟให้นะคะ
397ครับ
น้องโง่มาเสิร์ฟดีกว่าให้น้องโง่มาเสิร์ฟ
เมื่อกี้ที่มาบอกว่าอยากได้คนมานั่งข้างๆนี่บอกใครล่ะ
กับ 373ไปเสิร์ฟกาแฟก่อนเลย
ที่บอกอยากได้คนมานั่งข้างๆนี่บอกใครล่ะครับ
ค่ะเฮ้อจุจุจุ
บอกอยากได้มานั่งข้างๆแต่เปิดวงตะโกนป่ะครับ ตรงนี้
เดี๋ยว
ไหมครับจุงจิมิ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
แปลกๆไงก็ไม่รู้
เล่นอะไรกันครับ
373
แปลกๆอะ
อืม
เลขอะไรครับเลขอะไร20ใช่ไหม
20ครับ
ทานให้อร่อยนะคะพี่จุง
4,000ครับ
ครับ
พี่โชคเรื่องอะไรคะพี่โชค
พี่จุงจิมีนั่งใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่กล้าคุยเลยอ่ะ
ไอจุงพูดไปเพื่อน
อาหายเหนื่อยหรือเปล่า
แล้วพี่คนนี้พี่ซื้อให้หรือเปล่าคะ
ซื้อครับ
เฮ้ย
ซื้อกาแฟ
ฮัลโหลครับน้องครับรบกวนวางเก้าอี้ตรงนี้เพิ่มได้สักตัวได้ไหมครับ
พี่
หัวโต๊ะก็ได้ครับหัวโต๊ะก็ได้ครับ
ทรงมือครับ มาดูไกลกันจังเลยเนาะ
อันนี้ม้าบอกใครเหรอครับ
ฮะอ๋อไม่หมายถึงแม่ค้ากับร้านอ่ะมันดูไกลกันจังเลย
ไม่ไกลนะครับ ถึงแม้ว่าตัวห่างไกลแต่ใจน่าจะไม่เคยห่างกันนะครับ
ใช่เหรอ ไม่กินข้าวแล้วล่าสุดอะ
เขาน่าจะรอคนชวนมานั่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับวางเลยครับวางเลยวางหัวโต๊ะเลยครับวางเลยครับ อยู่ครับจะอยู่เหรอครับ
คนแจ็คมานั่งด้วยกันไหมคะตัวกลัว
นี่คือระบุเลยนะครับเนี่ย
เอ้าไม่คือเขานั่งคนเดียวไงเราก็กลัวเหงาให้มานั่งด้วยกัน แต่ดู
ต้องแบบมี
ดูเฉยดูเฉย
สลับที่หรือเปล่าครับแบบคุณตำรวจคนนี้นั่งหัวโต๊ะแทน
ได้ครับผมเรียนเลื่อนได้ครับ
คุณต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
รบกวนพี่เฉยนะครับพี่รบกวนนะครับ
ได้เลยครับน้อง
สลับที่นะครับพี่
ก้อนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขบูกระเป๋าอะไร
ไปตามพี่เลี้ยงเรามาดิ
706หนูขอสบู่ก้อนหนึ่ง
มาเลยนะ
สวัสดีครับ
706
ไม่มีอ่ะไม่ต้องไปซื้ออะ
แจ็คครับพี่นั่งโต๊ะนู้นไหมครับแจ็คครับพี่
ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก
น่าจะไม่อยู่ครับม้าน่าจะต้องไปเรียกเองแล้วล่ะ
อะไรเขาไม่อยู่ก็เรียกแล้ว
ลองม้าลองหรือยัง
ฮะ
ม้ายังไม่ได้ลองไปเรียกเลยไปเรียกก่อน
ไม่อยู่หรอก
ม้าต้องเดินไปเรียกใกล้ๆก่อนเรียกข้างๆหู
โอ้โหค่ะ เจ็บคอเลยเขาอยู่เหรอ
น่าจะอยู่ครับว่าเขาน่าจะรอให้หมาไปเรียกหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่
หลอกกันวะเนี่ย
ไม่รอลุกเลยไม่เสียเที่ยว
ต้องเดินไปกระซิบนะครับ
ใช่ครับแต่ต้อง
ต้องเดินไปกระซิบข้างหลัง
ใช่
อยู่ไหมโอ้คุณ
ไอโช ชิบหายละ
มันลมอ่ะ
มันเป็นลมอ่ะ
อ้าว
ชนใช่ไหมคะ
ม้าพาไปส่งเลยม้าพาไปส่งเลยพาไปส่งเลย
พี่ชนลูกค้าหนูทำไมคะพี่หมี
คุณชนทำไมคะเนี่ยหมอนี่ไง หมอครับรักษาหน่อย
รักษากายอาจจะหายนะครับ ถ้ารักษาใจน่าจะไม่หาย เพราะว่าใจน่าจะไม่ได้อยู่กับตัวเอง
มันจะไปอยู่ไหนอะ
ใจมันหายอ่ะ
กระเป๋า296ครับ
เขาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะจ่ายให้เท่าไหร่คะ
800ครับ296
อยู่ไหมคะเนี่ย อยู่ไหมคะโอ้คุณไม่น่าอยู่ อยู่ไหม
ทำทรงไว้ทรงไม่อยู่ ทรงเหม่อแต่อยู่นะ
บงบงบงมีอะไรคุยด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไรครับ
เอาไม่น่าอยู่อ่ะ
หรอ
อืม
เขาอุ้มเขามานั่งดิ
เงา
เอ้า
เราจะไม่ ขืนใจใครถ้าเขาไม่อนุญาต
ไม่เราไม่ขืนใจเราแค่ไปอุ้มมาเขามาอยู่ใต้ร่มงานแดดมันออก
แต่ก็จริงอะเนาะ
จริง
บ่อยเธอขยับโยกย้ายมือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่
ไปเลย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตอุ้มไปไว้ในร่มหัวร้อน
พี่สกอตโง่เห็นนะพี่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรวะน้อง
พี่ไม่จ่ายเงิน
มีกาแฟอยู่กาแฟเต็มตัว
มุกนี้อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยที่ก๊อฟเหมือนด้วยนะไอ้สัตว์เหมือนจัดแต่ตุ้มหูไม่เหมือนวะ
จงจง
พี่จงบอกหูนะพี่กาซื้อกาแฟก่อนเร็ว เต็มตัว9,000พี่กาซื้อกาแฟ
การเขาหูดับเหรอ
ไม่ดับนะ
พี่จงสีอะไร
พี่เลขอะไร กระเป๋า20ครับ
ไอ้จุงมึงจะคุยกับบงเรื่องอะไรอ่ะ
อย่าชนได้มุ้ย
วันนี้
เขามาแล้วนะ
ขอบคุณครับนั่งได้นะครับ
พร้อมน่าจะต้องนั่งกับเพื่อนเขาแล้วแหละ การ์ดน้อง
กูเป็นไรวะเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวกูไปหน้าเวทีแบบ
ทำมาเป็นตำรวจเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ เคสเยอะไหมครับ เคสเยอะไหมครับ